มาติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์ของสำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ หน่วยทหารพัฒนากองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน 904 กำลังพลจิตอาสาพระราชทาน พร้อมกำลังพลของหน่วย ร่วมกับคณะครูอาจารย์นักเรียน และผู้นำชุมชนในพื้นที่ตำบลตาเบา ดำเนินการจัดพิธีส่งมอบโครงการโคกหนองนาโมเดล
ศักดิ์เขียวศรีรองผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่
ให้กับโรงเรียนบ้านลำพุก
54 ขอเป็น
เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาดูงานศาสตร์ของพระราชาสำหรับนักเรียนและชุมชน
ผู้แทน ของผู้
พร้อมทั้งมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้ที่ให้การสนับสนุนในการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆตามโครงการ 1 นพค 1 ฟาร์ม 1 โรงเรียน 1 ชุมชน พร้อมทั้งหน่วยส่งเสริมการเกษตรที่ 5 สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดนิทรรศการให้ความรู้ด้านการเกษตรในงานดังกล่าว ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของทางผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยมีพันเอกกิรชิต คุณาวงศ์ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเป็นประธานในพิธี ณ โรงเรียนบ้านลำพุก ตำบลตาเบา อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ขอบคุณฝ่ายกิจการพลเรือน ฝ่ายกิจการพลเรือนหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เรืออากาศตรีวิชัยจันเตย สถานีวิทยุกระจายเสียง 921 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนารายงาน
ดีค่ะ ดิฉันนางอัญชลีศิระอัมพร รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลำพุก ตำบลตาเบา อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ รู้สึกดีใจและภาคภูมิใจมาก เพราะทราบว่าโคกหนองนาโมเดลของโรงเรียนบ้านลำพุกนี้เป็นแห่งแรกของจังหวัดสุรินทร์ แล้วก็ทางโรงเรียนภาคภูมิใจมากที่ทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่มาดำเนินการทั้งเริ่มต้นตั้งแต่การปรับพื้นที่ขุดสระ และก็นำพืชผลทางการเกษตร รวมทั้งปลาด้วยนะคะ พืชก็มีทั้งหมด 19 ชนิดถือว่าเยอะมาก และในวันนี้ก็ได้ปลูกเพิ่มอีกจำนวนมากนะคะ ทางโรงเรียน ดีใจภาคภูมิใจและเด็กๆนักเรียนก็ดีใจ วันนี้ก็นอกจากมาทำพิธีเปิดแล้วยังมีสิ่งของพืชผลทางผลิตผลทางการเกษตร แล้วก็มีขนมมีน้ำมีของเล่นสำหรับเด็กๆเด็กๆดีใจมาก แล้วก็ภูมิใจแทนเด็กๆ ที่ทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่มองเห็นความสำคัญของโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ทางโรงเรียนจะตั้งใจดูแลและก็สืบสาน ต่อยอดโครงการโคกหนองนาเพื่อให้เป็นต้นแบบที่ดีที่สุดของจังหวัดสุรินทร์ขอบคุณค่ะ
จากกรปกลาง สร้างตำนานผ่านถึงวันนี้ จากวันที่ต่อสู้ภัยร้ายผ่อนคลายทุกเข็น ช่วยชาวประชาฝ่าทุกข์ทนพ้นลำเค็ญ นำความร่มเย็นด้วยหน้าที่หลักนักพัฒนา